สวัสดีค่ะ นักษัตรมะเส็ง ยินดีต้อนรับนะคะนักษัตรมะเส็งนะคะ หรืองูเล็กของเรานี่เองนะคะ เข้าสู่ปีพุทธศักราช 2565 บ้านของขานและเสือและชงกับคุณ แต่คุณร่วมชงเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีผลกระทบบ้างเล็กๆน้อยๆรู้จังหวะชีวิตก็ไม่มีอะไรต้องน่ากังวล ใครเชื่อเรื่องปีชงก็ฟังคลิปนี้ไว้เป็นแนวทาง ท้ายคลิปมีวิธีการหนุนดวงชะตาในเรื่องของการทำบุญนะคะ และในส่วนของคนที่ไม่ได้เชื่อเรื่องปีชงแต่อยากรู้ดวงชะตานักษัตร คลิปนี้จะให้คำตอบคุณทั้ง 12 นักษัตรไม่ใช่ 1 นักษัตรจบใน 12 เดือนและจบในคลิปเดียว 1 ปีทำแค่ 1 ครั้งเท่านั้น ขอให้ทุกคนค่อยๆฟังแล้วก็ลองเขาเรียกว่าตั้งใจฟังและอาจจะมีแนวทางใดๆก็ตามที่จะทำให้คุณได้ระแวดระวังนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อโลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาด Amazing Tarot Channel ค่ะ วันนี้นะคะนักษัตรมะเส็งขางูเล็กของเรานะคะ บางครั้งคุณอาจจะรู้เกิดมาปุ๊บคุณรู้นักษัตรไทยก่อนด้วยซ้ำไป ก่อนที่จะรู้ราศีด้วยซ้ำไปนะคะ นักษัตรบางคนเอาไปตั้งชื่อก็มีนะคะ กระต่ายหมูอะไรอย่างนี้หนูอย่างนี้นะคะ เสือปีขานก็ได้ ทีนี้คุณมะเส็งขาคุณงูเล็กขาคุณต้องเข้าใจว่าปี 2565 มันเป็นปีเจ้าบ้านของเสือเสือนะคะไม่ใช่แมว เพราะฉะนั้นเขาต้องมีผลกระทบกับปีร่วมชง ถ้าคุณมีความเชื่อด้านนี้นะคะ แล้วคุณมาฟังกันค่ะ ในคลิปนี้จบในคลิปเดียวเลยนะคะ 12 เดือนเต็มปี 2565 ในช่วงของเดือนมกรานะคะมะเส็งนะคะจะมี ลู่ทางในเรื่องของการเดินทางการวิ่งเข้าหาในเรื่องของการงานนะคะ การที่จะลุยตั้งหลักตั้งเป้าหมายเขาเรียกว่าตั้งเป้าแล้วก็วิ่งเข้าใส่วิ่งเข้าชนในเรื่องของเป้าหมายในด้านการงานการเรียนการศึกษานะคะ งานต่างๆที่คุณมองเอาไว้นะคะ คุณจะมีเขาเรียกว่ามีพลังใจจุดไฟคุกเพลิงในใจเลยทีเดียว ถือว่าเป็นปีตั้งต้นเดือนมกราที่ดีกับชาวนักษัตรมะเส็งนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ลุยทำอะไรทำมีพลังเยอะดีนะคะ มีดวงเดินทางเกิดขึ้น เปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะคะ ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นด้วย ทีนี้บอกไว้ก่อนถึงแม้คุณจะเป็นมะเส็งนะคะ เหมือนกันทุกคนแต่คลิปนี้ไม่ได้ใช้ฐานวันเดือนปีเกิด ไม่ได้ใช้ฐานในเรื่องของลัคนาราศีนะคะ วันเวลาเกิด ไม่ได้ใช้ฐานอายุ แล้วก็ไม่ได้ใช้คำนวณเลขในเรื่องของโหราศาสตร์ เพราะฉะนั้นนะคะ คลิปนี้มีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณถึง 100% หรือไม่เกิดเลยก็ได้ เปิดใจกว้างๆค่ะ เพราะนี่คือภาพรวมของมะเส็งเท่านั้น อาจจะต้องคุยส่วนตัวในเรื่องของวันเดือนปีเกิดก็จะเจาะดวงของคุณไป แต่จริงๆแล้วแค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ พอเข้าสู่กุมภานะคะ ชาวนักษัตรมะเส็งนะคะ จะมีดวงในเรื่องของการงานต่อเนื่อง ถ้าคุณเป็นเจ้านายคุณจะได้ลูกน้องที่ดีนะคะ สอนงานว่านอนสอนง่ายนะคะ บุตรบริวารดีนะคะ หรือว่าถ้าคุณ มองหางานใหม่ๆก็จะมีเกณฑ์ได้งานนะคะคนที่ตกงานอยู่มะเส็งบางคนตกงานมกรากุมภามีดวงได้งานนะคะก็ถือว่าดีใจด้วยเกณฑ์การศึกษาต่อการเรียนการย้ายสถานที่นะคะอยู่ต่างจังหวัดเข้าเรียนใน กรุงเทพหรือว่าอยู่กรุงเทพได้ทำงานต่างจังหวัดก็จะมีเกิดขึ้นในช่วงของมกรากุมภานะคะถือเป็นดวงงานที่ดีฟ้าใสฟ้าโปร่งแล้วคุณก็มีพลังใจที่ดีค่ะมะเส็งขาปี65คุณร่วมชงก็ชงในเรื่องของสุขภาพต้องระวังนะคะพอเข้าสู่เดือน3นะคะมีนา ชาวนักษัตรมะเส็งจะเป็นดวงที่อยู่ดีๆพองานมันเข้าที่อะเนาะมกรากุมภาอะไรเงี้ยพอเข้ามีนานักษัตรมะเส็งจะเป็นรอบสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำคัญสำคัญคือการที่จะรู้จักเก็บเงินนะคะการตระหนี่ถี่เหนียวการไม่กล้าใช้เงินนะคะการมองในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการเก็งกำไรก็จะเกิดขึ้นอยู่ในหัวของนักษัตรมะเส็งในช่วงของเดือน3มีนานะคะการไม่อยากไปไหนอยากอยู่กับบ้านอยู่ดีๆก็ไม่แต่งเนื้อแต่งตัวไม่ใช้ของฟุ่มเฟือยประหยัดตนีก็จะเกิดขึ้นในช่วงของเดือน3มีนาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางมีอิทธิพลต่อดวงของคุณในช่วงมีนาเพราะฉะนั้นอธิษฐานขอพรนะคะหรือว่าขอโชคลาภช่วงมีนาจะเป็นถือว่าช่วงที่ดีแต่กับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณเท่านั้นนะคะพอเข้าสู่เดือน4เมษายนนะคะนักษัตรมะเส็งงูเล็กของเรานะคะจะเป็นช่วงของการท่องเที่ยวถ้าเป็นดวงงานก็คือมีเกณฑ์ได้ทำอะไรใหม่ๆจากที่ไม่เคยทำก็จะได้ทำบางคนเกณฑ์ตกงานอยู่นะคะบางคนมะเส็งบางคนไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้งานช่วงมกราคมกุมภาอย่างเดียวนะบางคนตกงานอยู่เพราะความเลือกเยอะนะคะ ข้อจำกัดเยอะเพราะฉะนั้นเข้าสู่เมษาคนที่ข้อจำกัดเยอะเลือกเยอะเรื่องมากก็ยังคงตกงานอยู่นะคะ ส่วนคนที่ทำงานเป็นระดับผู้อาวุโสระมัดระวังเดือน4เกณฑ์ตกงานหรือเกณฑ์แบบว่าถูกลดหย่อนหรือถูกหักเงินเดือนเปอร์เซ็นต์เงินเดือนมีเกณฑ์นะคะแล้วก็ในช่วงของเดือน4บางคนเนี่ยนะคะเมษาเนี่ยชาวนักษัตรมะเส็งแน่นอนค่ะเป็นเดือนแห่งการท่องเที่ยวคุณมีแผนท่องเที่ยวนะคะแล้วคุณจะแบบแต่คุณไม่ยอมจ่ายเยอะคุณจะเลือกแบบ backpack หรือคุณจะจองโรงแรมถูกๆคือคุณจะเน้นท่องเที่ยวมากขึ้นจะรูปแบบไหนก็ตามเป็นเดือนที่คุณจะปล่อยตกงานก็ตกงานฉันก็ไปเที่ยวมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะใครห้ามก็ไม่ฟังนะคะทีนี้พอเข้าสู่เดือนมิถุนายนพฤษภาค่ะช่วงพฤษภา ชาวนักษัตรมะเส็งจะมีเขาเรียกว่าดวงจะมีออร่านะคะมีออร่านั่นหมายความว่าในช่วงของเดือน5นักษัตรมะเส็งงูเล็กบางดวงชะตามีเกณฑ์นะคะที่จะทรีทเมนต์ดูแลตัวเองเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ตัวเองลุกขึ้นมา diet ลุกขึ้นมาทำตัวผอมเซ็กซี่สวยลุกขึ้นมาเปลี่ยนโฉมให้หล่อขึ้นนะคะเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวนะคะรวมถึงนะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการทำศัลยกรรมให้ดูโง่เฮงดีให้ดูสวยงามก็มีเกณฑ์ในช่วงของเดือนพฤษภานะคะและในช่วงของเดือนพฤษภาที่สำคัญมากๆคุณจะมีเสน่ห์มากจะมีคนมาสนใจคุณแต่คุณหวงชีวิตโสดคุณไม่สนใจใครและไม่มองไม่สนใจไม่สังเกตเลยแต่เป็นเดือนที่คุณจะมีคนแอบปลื้มแอบชอบคุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรในกลุ่มของนักบันเทิงอะนะคะถ้าเป็นปีมะเส็งเนี่ยถ้าใครมะเส็งบอกได้เลยว่าถ้าคุณเป็นดาวค้างฟ้าคุณจะมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นนะคะหรือว่าถ้าคุณกำลังแบบเป็นนางแบบหรือโนเนมขอให้คุณขยับตัวมากๆในช่วงของเดือนพฤษภาคุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากขึ้นและมีออร่ามากขึ้นด้วยค่ะเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะคะเดือน6นั่นเองชาวมะเส็งจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ตั้งครรภ์เกิดขึ้นในสำหรับกลุ่มที่มะเส็งคู่รักนะคะถ้าไม่พร้อมต้องระวังนะคะคนที่มีสามีภรรยาการอยากมีน้องอยู่แล้วก็จะได้ข่าวดีในช่วงของเดือน6นะคะมีดวงตรงนั้นและบุตรให้โชคด้วยคลอดห้องอะไรห้องนั้นยังให้โชคคุณเลยนะคะแล้วเดือน6จะเป็นเดือนของการเงินที่ดีการตั้งต้นการตั้งหลักการเงินการลงทุนอะไรใหม่ๆจากการเริ่มต้นและมองการไกลก็จะเกิดขึ้นในช่วงของเดือน6นะคะแสดงว่ามะเส็งต้องทำอะไรแน่ๆเลยนะ พอเข้าสู่เดือน7กรกฎาคมเพราะการตั้งหลักการลงทุนทำอะไรใหม่ๆในมุมมองของคุณมะเส็งบอกแล้วว่าร่วมชงเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในการวางแผนการใช้เงินในการลงทุนช่วงเดือน6เพราะเดือน7จะเป็นเดือนที่คุณมีเงินหมุนเวียน แบบเดือนชนเดือนบางดวงชะตาของมะเส็งเดือนชนเดือนหรือว่ามีการซื้อของผ่อนให้กับตัวเอง เขาเรียกว่าของผ่อนเขาเรียกว่าทำเรื่องผ่อนซื้อมือถือแล้วผ่อนซื้อรถแล้วผ่อนซื้อทีวีผ่อนซื้อแอร์ผ่อนก็จะอยู่ประมาณช่วงเดือน6กับเดือน7นะคะจะประมาณ2เดือนนี้นะพอเข้าสู่เดือนสิงหานะคะจะมีเรื่องของ เขาเรียกว่าคุณจะกลายเป็นคนที่อารมณ์ตึงๆนิดนึงนะคะเพราะว่าอาจจะมาจากช่วงกรกฎาเนี่ยการเงินน่ะมีการสวิงมากๆเลยไม่ว่าคุณจะลงทุนทำอะไรลงสต็อกสินค้าหรืออะไรจะสวิงมากๆเพราะฉะนั้นเดือน8สิงหา ต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญาการว่าความการผิดนัดการขึ้นลงขึ้นศาลรวมถึงการขึ้นสน.การไกล่เกลี่ยนะคะต้องระมัดระวังค่ะเพราะฉะนั้นทำอะไรวางแผนดีๆในเรื่องของการเงินช่วงเดือน6เดือน7เดือน8จะได้ไม่มีปัญหาหนี้บัตรเครดิตก็กลับมานะคะต้องระวังเพราะอาจจะเป็นการผ่อนของของคุณเกิดใหม่ก็ได้นะคะเข้าสู่เดือน9กันยาค่ะเป็นเดือนที่คุณจะต้องเข้มแข็ง ครึ่งปีแรกไม่ค่อยชงคุณเท่าไหร่แต่มันดันมาชงช่วงประมาณเดือน7 8 9 10เนี่ยต้องระวังนะคะ7 8 9 10นะคะช่วงกรกฎาคมสิงหากันยาและตุลานะคะกรกฎาคมสิงหากันยาและตุลานะอาจจะต้อง ระมัดระวังในเรื่องของ การเงินนะคะ ความอดทน การชั่งใจ การอย่าฟุ่มจ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ เพราะว่าคุณจะมีเกณฑ์สร้างหนี้ชิ้นใหญ่ๆ หรือว่ามีการลงทุนอะไรผิดพลาดก็ได้ เพราะฉะนั้นการเงินจะมีปัญหานะคะ ช่วงเดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 และเดือน 10 พอเข้าสู่เดือน 11 พฤศจิกายนนะคะ 12 ธันวาดวงการงานคุณดีนะคะ ดวงการงานคุณกระเตื้องขึ้นแล้วนะคะ แล้วเป็นคุณจะประสบความสำเร็จเดือน 11 เดือน 10 11 12 สอบได้ก็สอบได้เกรดที่ดีนะคะ สอบแข่งขัน สอบสัมภาษณ์ดีค่ะ การได้งาน การสมัครงานไว้ตั้งแต่ช่วงมกราคมกุมภาคุณรองานมาคุณจะเจองานที่สมพงษ์ดวง ก็มีโอกาสเกิดขึ้น หรือเปลี่ยนแปลงงานโยกย้ายตำแหน่งที่ดีขึ้น ก็จะเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงานแบบพีคๆคือเดือน 11 มาจะเป็นข่าวดีเรื่องงานทั้งหมด พอเข้าสู่เดือน 12 มีการโยกย้ายพัฒนา มีการลงเรียนภาษา มีเกณฑ์ในเรื่องของการต่างประเทศมากขึ้นในช่วงของเดือน 12 เพราะฉะนั้นนะคะ ภาพรวมจริงๆแล้วมะเส็งเนี่ยต้องระมัดระวังการเงินให้จงหนักตั้งแต่เดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 นะคะ 4 เดือนนี้ระวังการเงินให้จงหนัก ถ้าจะชงกู้คุณมาจากความเครียดมาจากการเงินที่การบริหารผิดพลาดนะคะ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการเงิน 4 เดือนนี้ต้องระวังค่ะ ในภาพรวมความรักไม่โดดเด่น มีเกณฑ์โสดมากกว่าจะเจอเนื้อคู่นะคะ มีเกณฑ์โสดทั้งครึ่งปีแรกและครึ่งปีหลังเลยนะ ในส่วนเรื่องของ การงานดีหัวปีท้ายปีดีค่ะ กลางปีมีปัญหาเรื่องการเงิน เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะ ฝากไว้ให้เป็นแนวทางมือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับ มะเส็งแชร์ออกไปคลิปนี้ออกไปเป็นคลิปฟรีๆแชร์เป็นวิทยาทานเป็นค่าครูเวลาที่คุณเครียดคุณอาจจะได้อะไรข่าวสารใหม่ๆที่เขาแชร์กันมาแล้วมันทำให้คุณบรรเทาทุกข์ได้ใจคุณเบาได้นั่นก็เพราะอานิสงส์ที่คุณแชร์ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมคุณจะได้กลับมาแน่นอนจะเป็นความสุขแน่นอนค่ะฝากเอาไว้นะคะแชร์ออกไปให้เพื่อนๆมะเส็งของเราได้ตั้งรับดวงชะตาและให้ระวังการเงินให้จงดีและมะเส็งงูเล็กจงฟังเอาไว้ปีขานะคะปีหน้าเป็นปีชงสำหรับคนที่มีความเชื่อด้านนี้สิ่งที่คุณจะต้องทำนะคะคือการทำบุญหนุนดวงชะตากับสัตว์สี่เท้าไม่ว่าจะเป็นช้างม้าวัวควายน้องหมาน้องแมวนกปลาคุณปล่อยสัตว์ได้รักษาสัตว์ได้ดูแลให้อาหารสัตว์หิวโซได้จะเป็นเขาเรียกว่าจะปัดเสนียดจังไรแล้วก็สนับสนุนดวงชะตาของคุณไม่ให้วิบัติเรื่องการเงินค่ะและทำให้สุขภาพของคุณไม่มีปัญหาด้วยสุขภาพอาจจะมีปัญหาได้ก็ประมาณช่วงเมษานะคะและอาจจะช่วงตึงๆไมเกรนกำเริบก็คือนั่นแหละค่ะ7 8 9 10ในเรื่องของการเงินที่คุณเป็นคนที่ตนีทีเหนียวสาเก็บเงินมันดีแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น4เดือนเต็มใช่นะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังทำบุญตามที่หมอวาดบอกแชร์ออกไปตามที่หมอวาดบอกเชื่อเถอะค่ะบรรเทาได้แน่นอนนะคะตามความเชื่อตามใจที่เป็นกุศลที่แชร์ออกไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ